ามจบ พุทธกาโมละเพ บุตตังคณกาโมละเพชันนังอธิกายเยกายายะเทวานปิยาตังสุตวาอิติโสภควายมราชาโนทาเวสุวโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาชตวามานังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนัรสภาตังหังกราทโยพุทธาททวีสตินายะกาสเพปฏิทิตาไมหังตตะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังเคปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหตเยเมนุรุโทสาริปุโตจาทักขินเนนโกตัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขินเนนสวเนไมหังอาสุงานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจันตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทระปัญจอิเมชาตานาลาเอติลกามมะเสสาสีตมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสิเตมหาเทราชิตวันโตชินโนรสาชลันตาสีละเตชนะอังคมังเคโสสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังคำชักขัง จโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันทันโมรปริตัญจะอาตนาทิยาสุตกังอากาเสสาคนาเสเสสาปากวรสันติตาชินนานาวรสังยุตตาสัตตปากาลังลังกตาวัตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัจจะตุพุทธวาวสาสาเวนยังยันตัวนันตาชินนเตชะสาวสโตเมสังกิเจนสัทธาสัมพุทธปัญจเรชินปัญจรมัจจัมหิวิหรันตังมหิตเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปริสาสัพพาอิเจวมันโตสุขโตสุรโคชนานุภาเวนาชิตัทโว ธรรมนุภาเวนาชิตาริสังโว สังฆนุภาเวนาชิตันตตาโย สัทธมานุภาวปลิโตจรามิ ชินปัญจาเรเต